สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Relax in Heart สรุปหนังสือ twelve Rules for Life นะครับ นี่เป็นบทความแรกนะครับผมที่ผมทำสรุปหนังสือออกมาฉบับเต็มๆเลย เป็น อี พี แรกนะครับผม เปลี่ยนชีวิตใหม่ให้ดีขึ้นตลอดไปด้วยกฎ สิบสอง ข้ออันเรียบง่ายนะครับ มาดูกันครับว่าเขาบอกว่าไงบ้าง นะครับ มันเป็นกฎที่เรียบง่ายครับ แต่มันส่งผลต่อความสุขของคุณเป็นอย่างมาก ชีวิตคนเรามีแต่ความวุ่นวายครับมีเรื่องเร่งด่วน มีเรื่องยุ่งเหยิง ซึ่งมันก็เต็มชีวิตของเราไปหมดเลย เรื่องพวกนี้ แต่การที่เราได้แสดงความอ่อนโยนเมตตา สิ่งพวกนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ แต่มันช่วยทำให้โลกนี้ดีขึ้น และเราเองก็มีความสุขมากขึ้นด้วย เวลามีคนมาทักทายอะไรนะครับ ข้อแนะนำก็คืออยากให้คุณยิ้มให้เขาบ้างนะครับ แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ช่วยให้ชีวิตของคนเราดีขึ้นได้จริงๆนะครับ แล้วคุณจะเริ่มสังเกตว่าบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องรอให้เรื่องใหญ่ๆเข้ามาหาเราเราถึงจะมีความสุข ความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันเข้ามาในชีวิตเราได้เสมอ เหมือนดังรอยยิ้มเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ ถ้ามีคนให้ยิ้มให้คุณแค่นั้นมันก็รู้สึกดีแล้วนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่กฎข้อแรกเลยนะครับ เขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ให้ยืนอย่างภาคภูมิใจนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าคุณจะรวยมากแค่ไหนนะครับ หากคุณทำอาชีพที่มันไม่มีเกียรติในสังคมเลย เช่น ปล่อยเงินกู้ เว็บพนัน เอ่อ โกงสินค้าหรืออะไรเงี้ย หลอกให้เขาโอนเงินอะไรอาชีพพวกเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มีเงินเยอะครับ มีหลักร้อยล้าน หลักพันล้าน แต่ว่าคุณไม่ใช่คนสำเร็จที่แท้จริง คุณไม่ใช่สิ่งที่สังคมยอมรับคุณ คุณไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมายืนในพื้นที่แสงสว่างให้กับโลกได้รับรู้ว่า คุณนั้นคือคนสำเร็จ นะครับ ใครก็ตามที่หาเงินอย่างสุจริตนะครับ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อย มันเหนื่อยกว่าธุรกิจสีเทาอยู่แล้วครับ มีอุปสรรค มีความยากลำบากครับ แต่อยากให้คุณรู้เอาไว้นะครับ จงใช้ชีวิตแบบมีเกียรติครับ เราสามารถพูดได้เต็มอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง จงภูมิใจกับสิ่งที่คุณทำนะครับ ต่อไปกฎข้อที่สองนะครับ มีจิตเมตตาต่อตนเอง เหมือนกับที่มีให้กับผู้อื่นนะครับ การที่เรามีจิตเมตตาต่อคนอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่หลายๆคนลืมที่จะเมตตากับตนเอง หรือลืมที่จะดูแลตัวเองดีๆ เราอาจแนะนำเรื่องดีๆให้กับคนอื่นเต็มไปหมดครับ แต่พอเราเป็นตัวเราเองเนี่ย เรากลับไม่สามารถแนะนำอะไรตัวเองได้ และเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ซึ่งมันก็ไม่ดีนะครับ เช่นคุณให้คนอื่นลดน้ำตาลเนี่ย แต่ตัวคุณกลับทานน้ำอัดลมอยู่ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ กฎข้อที่สามครับเขาบอกว่าคบหาคนที่ทำให้คุณพัฒนาขึ้นและประสบความสำเร็จนะครับ การมีเพื่อนหรือสังคมที่ดีเนี่ยมันช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับ โดยส่วนตัวผม Relax in Heart นะครับเพื่อนรอบตัวผมผลักดันผมหรือเปล่า ตอบเลยนะครับว่าณตอนนี้นะครับปัจจุบันเลยไม่มีครับ แต่ผมมีเพื่อนเป็นสังคมออนไลน์อยู่ก็คือเจ้าของช่องพอดแคสต์เนื้อหาดีๆใน YouTube ครับ มีหลายมีหลายช่องเลยครับไม่ว่าจะเป็น Mission to the Moon Next ศิวกร The Library Podcast หรือว่า ครูเกต Station หรือว่าโคโจใช้ชีวิตเยอะไปหมดครับ ผมใช้เวลาเนี้ยอยู่กับพวกเขาทุกวันครับแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันอย่างเป็นทางการแต่การได้ฟังสิ่งที่พวกเขาพูดมา บอกได้คำเดียวเลยครับว่า มันสอนให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นพัฒนาชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นและเปลี่ยนตัวผมจริงๆ เพราะการฟังพวกเขาทำให้ผมสร้าง Relax in Heart ในวันนี้ครับ แต่หากว่าคุณจะมีเพื่อนสักคนนะครับที่ จะมาให้กำลังใจคุณจริงเนี่ยอยากให้ทั้งเพื่อนและก็คุณเป็นผู้ให้ทั้งคู่นะครับไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียว นะครับผม ครอบครัว ครอบครัวที่เราเกิดเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้นะครับแต่ครอบครัวที่สองของเราเนี่ย เราสามารถเลือกผู้คน ที่อยู่รอบตัวเราได้ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าเพื่อนเนี่ยคือครอบครัวที่สองครับ คุณสามารถเลือกมันได้เสมอด้วยตัวคุณเอง นะครับผม ต่อไปครับข้อที่สี่ครับ เปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเป็นในวันนี้นะครับผม เวลาที่คุณเห็นใครประสบความสำเร็จเนี่ย เป็นไปได้ที่คุณอาจจะคิดว่าเขาเก่งกว่าคุณเขามีผู้คนมาชอบมากกว่าคุณแต่ในความเป็นจริงแล้ว เขา คือเราไม่ได้รู้เลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ดังนั้น ถ้าอยากจะเก่งกว่าดีกว่าใครสักคนเนี่ยควรเป็นตัวเราเองในอดีตครับ แค่เราดีกว่าตัวเองเมื่อวานมันก็โอเคแล้ว เรียนรู้เรื่องใหม่ๆสักวันละหนึ่งเรื่องแค่นั้นก็โอเคแล้ว เหมือนที่ผมทำพอดแคสต์ทุกวันคุณจะเห็นว่าผมลงคลิปทุกวันวันละอย่างน้อยก็วันละหนึ่งคลิป ทุกครั้งที่ผมทำพอดแคสต์ผมก็ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆเข้ามาโดยตลอดอย่างน้อยก็วันละหนึ่งเรื่อง นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับบทเรียนข้อที่ห้าครับ อย่าเลี้ยงดูเด็กให้ทำในสิ่งที่ คุณไม่ชอบ นะครับผม คุณต้องตั้งขอบเขตกับเด็กๆให้เหมาะสมครับอย่าพยายามสปอยในสิ่งที่เขากำลังทำผิดสอนให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ดี คือพ่อแม่เนี่ยมันจะมีพ่อแม่อยู่ประมาณสองประเภทนะครับผมแบบแรกเนี่ยที่เราจะเห็นกันบ่อยเลยก็คือปล่อยๆไปขี้เกียจดูแล คุณรู้ไหมครับคนที่ทำข้อแรกอยู่เนี่ยเท่ากับคุณทำร้ายลูกของคุณอยู่นะครับ เพราะว่า สิ่งเนี้ยเมื่อคนที่สอนเขาไม่ใช่คุณเป็นคนอื่น มันอาจจะทำร้ายต่อจิตใจเด็กได้นะครับในวันที่มีคนไปดุเขาในวันที่มีคนด่าเขาว่าพ่อแม่ไม่สอนหรือยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ เขาเสียใจอยู่แล้วครับแต่ถ้าหากว่ามันเป็นคุณเองที่เป็นคนสอนอ่ะผมเชื่อว่ามันจะดีกว่า นะครับ พ่อแม่ประเภทที่สองก็คือไม่ได้ครับเรื่องนี้ต้องจัดการ แต่การจัดการที่ว่านี่ก็ไม่ใช่การตีเด็กต่อหน้าคนอื่นนะครับผมคุณต้องจัดการแบบมีจิตวิทยาด้วยเพราะว่านั่นคือเด็ก นั่นคือ นั่นคือแสงสว่างอนาคตใหม่ของของโลกเราอะ แน่นอนว่าเราต้องเป็นคนขัดเกลาเขาเพราะฉะนั้นสอนเขาแบบมีจิตวิทยานะครับใครจะเป็นพ่อเป็นแม่ก็แนะนำว่าไปดูคลิปวิธี สอนเด็กวิธีแบบเวลาเด็กเอาแต่ใจตัวเองเขาแก้ไขกันยังไงหรืออะไรเงี้ยให้คุณศึกษาอะไรหลายๆอย่างในวันที่คุณเป็นพ่อแม่คนนะครับผม มันจะช่วยให้เขาเติบโตไปเป็นคนที่ดีได้นะครับผม ข้อที่หกครับ จัดการเรื่องของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนจะไปจัดการเรื่องอื่นผมชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะครับผม หลายคนนะครับ เราควรแก้ไขปัญหาเรื่องของตัวเองให้เรียบร้อยจัดการเรื่องของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนระดับหนึ่งครับให้ที่มันพอเหมาะพอควรก่อน คุณถึงจะสามารถไปจัดการเรื่องข้างนอกได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับการที่คุณไปจัดการเรื่องคนนู้นคนนี้ไปหมดเนี่ย มันจะนำมาซึ่งความโอ้อวดครับสมมติคุณยังไม่ได้รวยคุณไปสอนเรื่องการเงินอะไรเขาเนี่ยเขาก็ไม่ฟังคุณหรอกนะครับ แล้วเวลาที่แบบว่า เอ่อ เวลา เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ตัวคุณรู้อยู่แล้วว่าบางเรื่องเล็กๆที่เข้ามาเนี่ยในชีวิตคุณเนี่ยปัญหาเล็กๆเนี่ยคุณยังจัดการไม่ได้เลย นะครับใครที่ปัญหาเล็กๆคุณยังเคลียร์ไม่ได้รายละเอียดเล็กๆในชีวิตเวลาในแต่ละวัน คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาออกกำลังกายคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาพัฒนาตัวเองมันเต็มไปหมดเรื่องเล็กๆเศษเวลาแค่นี้คุณยังไม่สามารถจัดการได้เลย นะครับ จัดการให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปจัดระเบียบโลกใบนี้ ก่อนจะจะไปสอนคนอื่นก่อนจะจัดระเบียบคนอื่นคุณควรจัดระเบียบตัวเองก่อนครับ ถามตัวเองว่าตื่นเช้ามาพับที่นอนหรือยังเรื่องเล็กน้อยทำสมาธิบ้างหรือยัง จด planner บ้างหรือยัง วางแผนในธุรกิจแต่วางแผนงานในแต่ละวันบ้างหรือยังเพื่อให้คุณมีเวลาที่มันดีขึ้น นะครับผมนี่คือสิ่งที่หนังสือบอกในข้อที่หกซึ่งผมชอบมันมากๆเลยนะครับผมเป็นหลายๆคนที่ นะครับผมเองก็เคยเป็นนะครับชอบไป ก็บอกเพื่อนเนี่ยแหละครับชอบบอกเพื่อนแต่พอมานั่งคิดดูแล้วจริงๆตัวเราก็ยังไม่ได้ดีอะไรมากครับ ก็หลังๆก็ไม่บอกแล้วครับผมถ้าเพื่อนอยากรู้ก็คงหาข้อมูลเอาเองผมก็เลยไม่บอกเลย นะครับผมเหมือนผมทำ YouTube เนี่ยใครอยากฟังก็โอเคครับเขาก็ได้ใครไม่อยากฟังก็ไปดูหาอะไรดูที่คุณอยากดู นะครับให้คนที่เขาเปิดใจพร้อมจะพัฒนาตัวเองฟังมันจะดีกว่า นะครับข้อที่เจ็ดนะครับ ตามหาสิ่งที่มีความหมายครับไม่ใช่สิ่งที่มาง่าย มาเร็วทันใจนะครับ การที่คนเรามีชีวิตที่มีความสุขเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่อะไรที่ได้มาง่ายๆครับ แต่มันคือ คุณมีคุณค่ากับโลกนี้แค่ไหนนี่คือคำถามครับ ถ้าคุณมีคุณค่ากับโลกใบนี้เนี่ย เราจะมีความสุข และเราจะได้ค่าตอบแทนจากคุณค่านั้นๆไม่ว่ามันจะเป็นเงินทอง หรือว่าความเคารพในตัวเรา หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่คำถามก็คือ คุณจะมีคุณค่าให้กับโลกใบนี้ได้ยังไง ให้คุณลองคิดนะครับว่าคุณสามารถสร้าง Impact ให้กับใครได้บ้างมีใครบ้างและก็เรื่องอะไร เอาด้านบวกๆนะครับไม่ต้องเอาด้านลบอะไรขนาดนั้น นะครับเอาแค่วันนี้ คุณทำให้คนมีความสุขไปกี่คน คุณยิ้มให้กับคนไปกี่คน นะครับผม แล้วก็ ถ้าหากว่าคุณทำให้ใครทุกข์เนี่ยแบบว่าหรือว่ารู้สึกเศร้าเนี่ย ก็พยายามลดจำนวนตรงนั้นลงนะครับอย่าไปพยายามทำให้ใครเศร้าเยอะ อะไรที่ดีเพิ่มได้ก็เพิ่มนะครับผมอะไรที่ไม่ดีก็พยายามลดและปรับปรุงให้มันดีขึ้น นะครับทำแบบนี้ในทุกๆวันเนี่ยคุณก็จะเริ่มมีคุณค่ากับโลกใบนี้มากขึ้นเรื่อยๆแค่คุณยิ้มให้คุณเนี่ยคุณก็มีคุณค่าให้กับโลกใบนี้แล้วครับความสุข มันเป็นของที่ จะอยู่สั้นนะครับแต่พอเราทำอะไรที่มันมีความหมายกับผู้อื่นเนี่ยมันจะ อยู่นานกว่าเยอะนะครับ ความสุข ความสุขที่มันอยู่สั้นเนี่ยมันหมายถึงแบบว่าแม้ว่ามันจะเป็นความสุขสั้นๆระยะสั้นๆครับแต่มันมีความหมายครับ ที่แบบว่าพอเราได้เป็นคนให้แบบว่าสมมติอะ เราได้รับมาเราอาจจะรู้สึกว่ามันสั้นแต่ว่าพอเราทำให้คนอื่นไปเฮ้ย ฉันยิ้มให้กับคนนี้ว่าฉันไปช่วยเหลือคนเนี้ยเขาล้มมาฉันดึงเขาขึ้นมาเราไปช่วยเหลือคนอื่นเนี้ยแล้วเราเราอาจจะรู้สึกมีความสุขนานใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมเวลาที่คุณแบบ ผมมาเป็นนะครับเวลาช่วยแบบว่าให้เงินแบบว่าเด็กข้างทางที่แบบว่า น่าสงสารจริงๆอะอะผมจะรู้สึกมีความสุขนานมากที่เวลาได้ให้พวกเขาเขาจะเอาไปกินขนมไปทำอะไรไปก็ก็ผมก็ปล่อยเขาเป็นเรื่องของเขา แต่ผมอะมีความสุขที่แบบว่าได้ให้อะไรแบบนี้รู้สึกว่า เออเว้ยเราภูมิใจในตัวเองมันจะมีความสุขได้นานมาก นะครับผม ข้อที่แปดครับ มีความจริงใจให้แก่กันนะครับ วิธีก้าวไปในโลกที่ดีที่สุดก็คือการยอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบนะครับ และไม่จำเป็นต้องโกเอ่อไม่จำเป็นต้องโกหกกัน การปรึกษากันในความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกันเนี่ยมันคือเรื่องที่ดีนะครับเราอาจมีบางอย่างที่เราแก้ไขไม่ได้แต่ก็ต้องยอมรับ แล้วค่อยๆปรับปรุงมันไปนะครับ เช่นเราอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนง่ายนะครับเวลาที่มันเกิดเรื่องแบบอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่าข้อเสียเราเป็นแบบไหนเราก็อธิบายตัวตนของเราให้ใครสักคนที่ ที่เป็นแบบคนสนิทกับเราที่เราไว้ใจได้ให้เขาฟัง แล้วก็พยายามค่อยๆปรับไปทีละนิดก็ยังดีขอคำแนะนำจากเขาเผื่อมันอาจช่วยคุณได้ และตัวคุณเองก็ควรฟังอีกฝ่ายด้วยเช่นกันแล้วก็เรียนรู้ตัวเขาแล้วก็ยอมรับตัวเขาให้ข้อแนะนำเขาด้วย นะครับผม กฎข้อที่เก้าครับ คิดไว้เสมอว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยอาจจะรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้นี่เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่อีพิกเหมือนกันนะครับผมมีความชอบอยู่เหมือนกันเรื่องนี้จะทำให้คุณเติบโตเร็วแล้วจะมีคน แบบว่าอาจจะทำให้คุณได้มีโอกาสอะไรใหม่ๆง่ายขึ้นนะครับข้อนี้อยากให้คุณฟังนะครับข้อที่เก้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นแบบนั้นเสมอเลยนะครับ แต่ถ้าคุณพูดเอ่อคุณพูดเหมือนคุณรู้หมดแล้วเนี่ยเขาจะไม่พูดสิ่งที่เขารู้ครับ อันนี้ผมเป็นเวลาผมอ่านพอดแคสต์อ่านหนังสือมากๆเนี่ย แล้วเนี่ยผมดันไปเจอเพื่อนผมที่แบบว่า อ่ารู้เยอะอ่ะแบบว่าเอ้ยรู้แล้วรู้แล้วไอ้ ไม่ต้องบอกหรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบว่า เออเรากำลังจะแนะนำอะไรบางคุยกันอยู่แล้วแบบว่าเขาทำตัวเหมือนเขาเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบโอเคเก่งก็เก่งไม่ขอพูดอะไรละกันอะไรประมาณเนี้ยกลับกันครับเรา เราก็เหมือนกันเราไม่ต้องพูดนะครับผมเองก็เป็นบางทีชอบพูดเยอะเกินไปนะครับ มันทำให้เขาไม่อยากพูดไม่เผื่อเขาอ่ะต้องรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้อะไรบางเรื่องผมเชื่อว่าทุกคนเป็นอย่างนี้หมด นะครับ เวลาคุยกับใครสักคนเนี่ยเปิดใจให้กว้างๆครับลองฟังว่าเขาจะพูดอะไรหลายครั้งที่คนที่เราคุยด้วยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขามีอีกด้านหนึ่งที่เขารู้เรื่องนั้นๆแล้วเราไม่รู้อะไรเลยก็มี นะครับ วันนี้ผมได้คุยกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ อยู่ใกล้ๆกับตรงที่ผมทำงานนะครับเขาดูเป็นคนยิ้มเอ่อนิสัยน่ารักร่าเริงอะไรเป็นรุ่นน้องอะไรปกตินั่นแหละครับ แต่ทีนี้พอได้คุยกับเขากับสิ่งที่เขาผ่านมันมาได้ผมบอกเลยว่าน้องผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งมากนะครับเขาเคยมีแฟนอย่างเงี้ยอ่าทะเลาะกับแฟน แล้วเขาเข้มแข็งมากผมไม่อยากลงรายละเอียดลึกนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตเขาเอามาเล่าเรื่องนี้นะครับ แบบว่ารายละเอียดที่เขาเล่าอ่ะผมขอไม่ลงลึกแต่ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่น้องเขาเจอเขาเข้มแข็งมากๆนะครับซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ผมที่ฟังพอดแคสต์มาเยอะเนี่ยถ้าผมเจอแบบเดียวกับน้องเขาและน้องเขาดูเป็นคนร่าเริงมากเลยนะครับ ผมไม่คิดว่าน้องเขาจะเจอเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นนะครับบอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับแต่ว่า เออเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่า อะไรที่คือผมไม่ ผมไม่คิดว่าผู้หญิงผู้หญิงตัวอายุน้อยกว่าผมเนี่ยจะมาเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัสกว่าผมเออบางเรื่องเรามันไม่รู้จริงๆนะว่าอีกคนหนึ่งจะพูดเรื่องอะไรขอให้เราใจกว้างและฟังในสิ่งที่เขาพูดนะครับ คุณจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากได้บทเรียนอะไรเยอะมากจากคนคนนั้น นะครับนี่คือข้ออีพิกอีกข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อที่เก้านะครับ ต่อไปครับข้อที่สิบครับ คำพูดต้องชัดเจนนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่พูดอะไรไม่ชัดเจนเนี่ย สั้นๆเลยครับ มันจะทำให้คนงงนะครับ คนที่งงเนี่ยมันมันไม่มีทางทำงานได้ดีนะครับ อย่าใช้สมมุติฐานว่าเฮ้ย ไปหยิบกล่องสีแดงมาชั้นสาม เลี้ยวซ้ายเปิดประตูอะไรเงี้ยแล้ว เข้าใจตรงกันนะ ซึ่งมันไม่จริงครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่จริง ข้อที่สิบเนี่ย เป็นอะไรที่ผมแบบว่าคุณหงุดหงิดเหมือนกันนะ กับง่ายๆกับแม่ผมเลยเนี่ย แม่ผมเนี่ยชอบแบบว่าขึ้นไปหยิบ สมุดมาให้แม่หน่อย แล้วห้องแม่ผมอ่ะมีสมุดเป็นร้อยเล่ม เป็นอย่างนี้เลยกว่า ห้องแม่ผมเป็นห้องที่มีสมุดเป็นร้อยเล่มเลย อ่าแล้วผมชอบหยิบผิดแล้วก็โดนแม่ด่าอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับ เวลาประสานงานเนี่ยใครสักคนเนี่ยสั่งงานเนี่ย พูดให้เขาเห็นภาพครับ สั่งงานรายละเอียดให้มันชัดเจน เป้าหมายต้องชัดเจน ไม่งั้นสุดท้าย มันก็จะเกิดความผิดพลาดนะครับ บอกไปเลยว่าแม่วางไว้บนโต๊ะ มี หน้าไอ้สมุดเนี่ยเล่มสีม่วง มีรายมีตรงนี้เขียนไว้อยู่นี่คือแบบว่าอธิบายรายละเอียดให้ครบครับ เวลาสั่งงานอะไรเฮ้ยไปหยิบไอ้อ่างน้ำให้หน่อย เดินไปอีกห้องนึงอ่างน้ำมีสามใบอย่างเงี้ย แล้วพอเขาหยิบอ่างน้ำมาผิดคุณก็ว่าเขาเพราะว่าคุณอธิบายงานไม่ละเอียด อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่ง เปรียบให้เห็นภาพเลยก็คือ กีฬาเนี่ย ถ้ากีฬาเป็นทีมเช่นฟุตบอล คุณคิดว่าแผนของโค้ชสำคัญไหมครับ ผมว่าสำคัญนะแผนของโค้ชฟุตบอลเนี่ยสำคัญมากๆเลย และคุณลองคิดเล่นๆนะครับใครถ้าใครที่มาฟังและดูบอลผมเป็นคนที่ดูบอลนะครับดูบอลเหมือนกัน นะครับ หากนักเตะคนหนึ่งในทีมอ่ะไม่เข้าใจแผนของโค้ช คุณว่าวันนี้ฟอร์มทีมเนี่ยจะดีไหมครับตำแหน่งเนี่ยสมมติเนี่ยกองกลางเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย เขาไม่เข้าใจแผนของโค้ช คุณคิดว่าระบบทีมมันจะพังทันทีไหมครับซึ่งเห็นได้บ่อยๆมากกับกีฬานี้ นะครับมันพังอยู่แล้วนะครับถ้ามีคนหนึ่งไม่เข้าใจเนี่ยเพราะฉะนั้น การอธิบายนะครับโค้ชสำคัญมากๆต่อกีฬาฟุตบอลนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะหลายทีมแต่ผมแค่ยกตัวอย่างมาแค่ฟุตบอลเฉยๆซึ่งทำยังไงก็ได้ครับให้นักเตะเข้าใจเหมือนกันครับการสั่งงานกับใครสักคนคุณต้องสั่งให้เขาเข้าใจ นะครับผม อาจใครที่ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่แบบไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยคุณก็จะเหนื่อยหน่อยผมพูดอย่างนี้เลย แล้วต้องมาโดนด่าในเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยนะครับแต่ก็อยากให้คุณค่อยๆปรับตัวนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่เอาเราเปลี่ยนกับเราตัวเราเองอ่ะก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับพยายามอย่าแทรกแซง ความอยากที่จะเรียนรู้ของผู้อื่นนะครับ อนุญาตให้ตัวเราหรือคนอื่นเนี่ยสามารถทดสอบความสามารถได้นะครับผมต่ออุปสรรคและความท้าทาย เพื่อค้นหาขีดจำกัดสมมุติว่าคุณมีลูกนะครับคุณอยากให้ลูกลองฝึกปั่นจักรยานครั้งแรกเนี่ยแน่นอนว่ามันอันตรายครับคุณอาจจะกลัวนะ แต่นี่คือวิธีเดียวที่เขาจะสามารถเรียนรู้และสามารถปั่นจักรยานเป็นจริงไม่จริงครับ ทุกคนบนโลกใบนี้ถ้าคุณอยากปั่นจักรยานเป็นคุณต้องขึ้นไปปั่น ไม่มีใครนั่งดูคนอื่นปั่นและปั่นได้ครับ ต่อให้มันจะมีวิธีมากแค่ไหนคุณก็ต้องขึ้นไปปั่นมันอยู่ดี หากคุณกำลังเห็นคนอื่นทำอะไรบางอย่างที่มันท้าทายอย่าไปเบรกเขานะครับ นั่นมันเป็นการที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นการที่คุณไปเบรกเขาเท่ากับหยุดความเติบโตของเขานะครับ สุดท้ายพอเขาผ่านอุปสรรคนั้นมาได้เขาจะภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำการเรียนรู้ที่ดูเอ่อขอโทษนะครับการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการลองทำเท่านั้น ต่อให้คุณศึกษาข้อมูลมาดีแค่ไหนสุดท้ายไม่ได้ลองก็เท่านั้นครับ เหมือนกับการที่คุณอ่านหนังสือแต่สุดท้ายคุณไม่ได้เอามาใช้อะ จริงๆอ่านหนังสือเนี่ยทุกพอดแคสต์เนี่ยผมทำพอดแคสต์มาไม่รู้กี่พอดแคสต์แล้วหลายร้อยพอดแคสต์เหมือนกัน ผมบอกตรงว่าผมก็เอามาใช้ไม่หมดหรอกนะครับแต่ว่าก็เอามาใช้บ้างครับ แต่บางคนเนี่ยจะมีบางคนที่แบบผมเนี่ยตัวผมก็มีเหมือนกันนะช่วงแรกๆหยิบหนังสือมาอ่านครับวิธีการออมเงินอ่านอ่านอ่านพ่อรวยสอนลูกก็อ่าน ไม่ออมครับ เอาไปซื้อเครื่องเกมหมด แบบนี้ นะครับมันก็ไม่ได้อะไรนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการได้ทำในสิ่งที่เราเรียนรู้ใครที่ฟังคลิปผมในวันนี้ twelve Rule ก็ ก็อยากให้คุณนำมันไปใช้สักข้อหนึ่งก็ได้นะครับผม นะลองข้อหกกับข้อเก้าเนี่ยผมเชียร์เลย เวลามีคนจะพูดอะไรข้อเก้าให้คิดว่าเขารู้อะไรที่เราไม่รู้ฟังเขาไปก่อน ฟังก็พอละเผื่อคุณจะได้รู้เรื่องอะไรบางอย่าง กับข้อที่หกเนี่ยจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนจะไปสอนคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าสองข้อเนี่ยช่วยคุณได้เยอะเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวจะไม่ได้พูดข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สิบสองครับท่ามกลางโลกที่วุ่นวายลองหยุดลูบหัวแมวที่ริมถนนบ้าง อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายทำไมมันอะไรวะเนี่ยมันเรียบง่ายอย่างไรนี่ใช่ครับมันเป็นกฎที่เรียบง่ายครับแต่มันมีผลต่อความสุขของคุณมากๆชีวิตของคนเราเนี่ยมีเรื่องเร่งด่วนและวุ่นวายไปหมดโลกใบนี้มีแต่ความยุ่งเหยิง ใครก็ตามที่ฟังถึงข้อนี้แล้วนะครับ โอเคณจุดจุดนี้ มันมีเรื่องวุ่นวายเต็มโลกนี้เลย คุณจะต้องแข่งขันกับผู้คนอีกเยอะเลย นะครับแต่ตอนนี้ เราแค่ ปล่อยวางครับ มีความสุขบ้าง การที่เราได้แสดงความอ่อนโยน ความเมตตาเล็กๆน้อยๆ เนี่ย ให้กับโลกใบนี้ เราเองก็มีความสุขมากขึ้นแล้วนิด แม้มันจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่มันเติมเต็มความสุขในช่วงที่เรากำลังทุกข์ได้ดีมากๆนะครับ แค่เรามีโอกาสได้ลูบหัวแมวสักตัวหนึ่งตามข้างถนน ถ้าใครเป็นคนชอบแมวนะครับ อันนี้เขาแค่เปรียบเฉยๆนะครับ ผมว่านักผู้เขียนหนังสือเขาน่าจะเป็นคนชอบแมวอ่ะ เขาเลยเขียนมาแบบนี้ ถ้าใช้ผมเปลี่ยนแบบท่ามกลางโลกที่วุ่นวายเนี่ย ลองหยุดและหาเวลาอยู่กับตัวเองดู ส่วนตัวผมวิธีที่ผ่อนคลายกับผมมากที่สุดนะครับ ฟัง soundtrack เลยครับ ผมจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ชื่อช่องผมเลยนะครับ คำว่า relax relax soundtrack S O U N T K อ่า ใช่ป่ะเนี่ย สะกดผิดนะ อันเขียนเขียนว่า sound ก็ได้ครับ S O U N D อ่ะ relax sound อ่ะเงี้ย แค่นี้มันก็จะขึ้นเสียงดนตรีผ่อนคลายละ ส่วนตัวผมใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือการฟังดนตรีผ่อนคลาย แล้วก็หยุดคิดทุกเรื่องเลยครับ หายใจเข้าลึกๆให้มันมีความสุข อะไรก็ตามถ้าคุณปวดหัวอยู่ มันจะค่อยๆดีขึ้น ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ให้เวลาตัวเองได้อยู่กับ การที่เราได้ปล่อยวางจากทุกเรื่อง แม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ สักห้านาที สิบนาที แต่ผมเชื่อนะครับ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เป็นการสรุปหนังสือเล่มแรกนะครับ อาจจะไม่ได้เอาเนื้อหาของเขามาพูดเป๊ะๆนะครับ แค่สรุปแบบว่าให้คุณเข้าใจอีกทีนึงนะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ ผมพูดแบบเป็นตัวของผมเองอ่ะ ผมไม่ได้เหมือน ผมไม่ได้อ่านหนังสือให้คุณฟังแบบอย่างนั้นอ่ะ อ่ะ ผมพูดตรงๆเลย ผมสรุปหนังสือของผมก็คือตัวผมเนี่ยเป็นคนสรุปให้คุณฟัง มันไม่ได้เหมือนกับการที่ผมอ่านหนังสือหรอก แต่ว่าก็หวังว่าคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมสรุปนะครับผม ถ้าชอบก็กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ อาจจะมีติดขัดไปบ้าง มีอ่านผิดไปบ้าง ขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงผมก็เป็นคน ผมก็เหมือนพวกคุณทุกคน พวกคุณสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมยินดีที่จะอ่านรับอ่านคอมเมนต์ของพวกคุณทุกคนเสมอ โอเคครับ นี่ก็จบแล้วนะครับ เป็นคลิปที่น่าจะนานที่สุดละที่ผมพูดยาวตลอดเลย ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมผ่อนคลายหัวใจของคุณด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเป็นสรุปหนังสือเรื่องอะไรก็มารอดูนะครับ สำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม